雲を裂いて顔見せて踊りましょう。ゆらゆら。
Shangri-La Frontier ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด มังกรเอ๋ยมังกร ตอนที่ ยี่สิบแปด ไม่ทราบว่าท่านนักบุญหญิงเป็นประเภทที่ถูกแมลงกัดง่ายหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ใช่แล้วก็คงคิดได้ว่ามังกรขาวกับโจเซตมีจุดร่วมอะไรบางอย่างอยู่ ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นนักบุญหญิงต่างหากที่เป็นเป้าหมาย เพราะตอนนี้ลูกมังกรเล็งการโจมตีมาที่นักบุญหญิงอย่างชัดเจน แค่เดินไป ห้า เมตรก็มีราวๆสิบตัวแล้ว ฉันพูดไซน่าลำดับความสำคัญสูงสุดคือนักบุญหญิงรองลงมาคือการกำจัดพวกมันนะรับทราบจะใช้ยุทโธปกรณ์ทั้งหมดที่สามารถใช้งานได้ในปัจจุบันเพื่อคุ้มกันค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะเวลาผ่านไปหรือเพราะโดนผู้เล่นฆ่าไปจำนวนมาก พวกลูกมังกรที่ไปเรียนในโกะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้พวกที่เหมือนกับมดหายไปหมดแล้ว ลูกมังกรที่เหลือในตอนนี้มีเพียงลูกมังกรร่างมนุษย์ที่มีการเคลื่อนไหวปราดเปรียว ถึงการเคลื่อนไหวจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่คุ้นเคยกับการบังคับ แต่เจ้าพวกนี้ดันใช้ parry ได้ด้วยนี่สิ ยุ่งยากชะมัดเลย ฉันพูด ท่านนักบุญจังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ แค่นี้สบายมาก ยืนยันจากสเปคชั้นเครื่องนี้ในปัจจุบัน มีความเป็นไปได้ที่เป้าหมายการคุ้มกันจะถูกรบกวนต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่างน่าอุ่นใจจริงๆนะคะ เกาะมังกรนั่นก็สุดยอดเลย แต่ว่าท่านสลาคุดาบนั่นคือ อ๋อ นี่เหรอ เฮ้ย เห็นนะเว้ย เอาไปกิน ร่องรอยสีแดงถูกวาดกลางอากาศ เส้นนั้นกลายเป็นเอฟเฟกต์การโจมตี พุ่งแหวกอากาศยามค่ำคืนออกไป นั่นคือการโจมตีที่พุ่งเข้าเป้าอย่างงดงาม ชื่อของมันคือลูมิเดียน ดาบสมบัติแห่งชายแดน มันทำมาจากวัตถุดิบของ monster ตัวหนึ่ง ตอนนี้มันอยู่ในหมวดของดาบคาตานะที่ใบมีดเรืองแสงตอนกลางคืนแล้วนะ ส่วนตัวแล้วฉันไม่ชอบใช้อาวุธประเภทคาตานะเท่าไหร่ ถ้าเป็นเกมที่ตัดสินกันด้วยดาบเดียวแบบบาคุมัสึก็ว่าไปอย่าง แต่ในเกมนี้ที่มีการโจมตีซ้ำๆหลายครั้ง โครงสร้างแบบดาบเดียวมันก็รู้สึกขัดๆไม่น้อย และยิ่งเป็นอาวุธที่ต้องถือสองมือด้วย ดาบสองคมอย่างดุกแลมันควงได้คล่องตัวกว่าเยอะ แน่นอนว่าข้อดีมันก็มีเยอะเหมือนกัน ด้วย status ของฉันตอนนี้มันดึงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างไม่เต็มที่ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ฉันไม่ได้เกลียดดาบคาตานะ แต่ก็ไม่ได้ขวนขวายหามันมาใช้ อืม แล้วมันมีความสามารถอะไรบ้างล่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นมันยิงขึ้นดาบได้ด้วย หลักๆมันมีสองร่างน่ะ คือการสลับไปมาตามปริมาณของแสงจันทร์และแสงอาทิตย์ที่อาบ เฮ้ย คนถามไม่ใช่นักบุญหญิงแต่เป็นแกงเหรอ อิมลอน ฉันรู้อยู่แล้ว นี่เป็นผลงานของช่างตีเหล็กวอปาวคนนั้นสินะ อ่า ก็ใช่แหละ จริงสิ ฉันลองใช้กิตเตอร์กิจแล้วนะ รู้สึกดีมากเลย แต่ว่าค่า strength ที่ต้องการมันมากไปหน่อย แต่ก็พอจัดการได้แหละ ขอบคุณที่อุดหนุนนะ แล้ว ดาบเล่มนั้นมันไม่ได้มีแค่นั้นใช่ไหมล่ะ ก็อย่างที่ว่ามันนั่นแหละ ทุกครั้งที่ฉันเหวี่ยงลูมิเดียน คลื่นดาบก็จะพุ่งออกไปด้วย เพลง เสียงเหมือนกับคริสตัลแตกออก ลูมิเดียนหักครึ่งอย่างง่ายดาย ฉันรีบเตะลูกมังกรที่กำลังสู้อยู่และถอยหลังออกมา อิมลอนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยพึมพำบางอย่างออกมา อาวุธพัง ไม่สิ ยังมีด้ามดาบอยู่ แสดงว่าก็ตามนั้นนั่นแหละ สร้างใหม่ ดาบสมบัติแห่งแสงชายแดน ลูมิเดียน มันมีค่าความทนทานที่แตกต่างจากอาวุธทั่วไป โดยพื้นฐานแล้วดาบเล่มนี้ต่อให้ใบดาบหักลงไป ค่าความทนทานของมันจะไม่ลดลง หรือจะเรียกได้ว่ามันเป็นอาวุธที่ไม่มีวันพัง ดังนั้นมันเป็นอาวุธที่เหนือกว่าดุกแลมหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่อีก เศษดาบที่หักคาด้ามดาบแตกสลาย จากนั้นใบดาบสีแดงฉานเล่มใหม่ก็ก่อตัวราวกับน้ำแข็ง ดาบเล่มนี้น่ะมีการฟื้นฟูค่าความทนทานด้วยการอาบแสงจันทร์ ถึงแม้จะไม่ได้ฟื้นฟูในปริมาณที่มากมายอะไร และเป็นแค่ความสามารถเสริมก็เถอะ ใบดาบที่สร้างขึ้นมาใหม่มีค่าความทนทานที่แยกจากค่าหลัก และใช้ค่านี้ในการใช้งานท่าพิเศษ อย่างในกรณีนี้คือการยิงขึ้นดาบออกไป เมื่อวานฉันอุตส่าห์ไปวางไว้กลางแดดที่แลบบิดมาเลยนะ พลังโจมตีมันเลยสูงพอสมควร แต่การที่มันต้องตากแสงอาทิตย์หรือแสงจันทร์แบบนี้เนี่ย มันก็ใช้ได้แค่กลางแจ้งสิ แต่ก็ช่างมันเถอะ ได้เวลากำจัดมังกรยักษ์แล้ว หลังจากที่ฉันอธิบายความสามารถของมัน อิมรอนก็พึมพำบางอย่าง พารามิเตอร์ สเปคพิเศษ เพราะ เอ็น พี ซี ไม่สิ โดยพื้นฐานแล้วเกมนี้ทั้ง เอ็น พี ซี และผู้เล่น ก็เคลื่อนไหวภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน อ่า นี่มันความพ่ายแพ้ด้านการจินตนาการนี่นา ฉันว่า เอ็น พี ซี ที่เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ มันไม่น่ามีเรื่องพลังจินตนาการอะไรนั่นหรอก แต่สำหรับอิมรอนแล้วมันคงเป็นความพ่ายแพ้ที่ยากจะเข้าใจละมั้ง ฉันพูดขึ้น อ๋อ จริงสิ บีลัก คนที่สร้างเจ้านี่น่ะ ฝากข้อความมาถึงนายด้วยล่ะ ว่ามาค่ะ พ่อของฉันสุดยอดกว่านี้อีก งั้นเหรอคะ อ้าว สนใจแค่อาวุธจริงๆด้วยสินะ ฉันมองตามอิมรอนที่เดินโซเซไปมา แล้วเหวี่ยงดาบอย่างชุลมุนอีกครั้งหนึ่ง แต่รู้สึกว่าตอนนี้กำลังคนเริ่มไม่พอแล้ว จำได้ว่าทิ้งบิลบาร์ไว้แถวๆนี้ จะแวะไปเก็บได้ไหมนะ อาจจะต้องอ้อมสักหน่อยแต่ก็ไม่ไกลจากเส้นทางหลักหรอก ฉันมองไปยังท่านนักบุญ เธอทำท่าประมาณว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันเลยใช้โอกาสนี้ เจอแล้วเจอแล้ว ถึงจะเป็นแค่เรือแต่การจอดไว้บนดินนี่มันเด่นชะมัดเลย ตอนนี้กล่อง inventory ของแคนก็น่าจะว่างอยู่ น่าจะเก็บได้ละมั้ง ไม่สามารถจัดเก็บได้ เนื่องจากมีผู้เล่นอยู่บนยาน หา เดี๋ยวสิ กล้าได้ยังไงมาขึ้นเรือของคนอื่นตามใจชอบเนี่ย ถึงจะมีระบบเจ้าของคุ้มครองอยู่ทำให้ขโมยไม่ได้ก็เถอะ ตอนที่ฉันกำลังสนใจเรืออยู่นั้น ลูกมังกรตัวหนึ่งก็ได้พุ่งเข้าโจมตีท่านนักบุญ และแล้วหวัดดีหวัดดี ไม่ได้เจอกันนานเลยนะซาลาคุแห่งเซิร์ฟเวอร์มิว ลูกศรเส้นหนึ่งแหวกผ่านอากาศ มันปักเข้าที่หน้าผากของลูกมังกรอย่างแม่นยำ ฉันหันกลับไปพูดกับเสียงนั้น วิธีการเรียกแบบนั้นมัน เมื่อเงยหน้าขึ้น ก็เห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือของบิลบาร์เขาเป็นนักธนูในชุดเกราะเบา ฉันไม่รู้จักชายคนนี้หรอก แต่เขารู้จักสังกัดของฉัน และฉันก็รู้จักคนคนหนึ่งดีที่ชอบแต่งตัวแบบนี้ ก่อนที่ชายคนนั้นจะพูดขึ้น ที่จริงแล้วเราเคยเจอกันที่เกาะนั้นจำได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ยินเรื่องมาจาก Survival สินะ ฉันไง อาโทเบิร์ดที่เคยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แกมมาไง ตอนนี้ฉันเป็นยาชิโรเบิร์ดแล้วนะ ฉันรู้จักดีเลยล่ะ คุณยาชิโรเบิร์ดอะก่อนหน้านั้น ยินดีที่ได้รับเข้าตำแหน่งด้วยนะครับ ขอบคุณขอบคุณ ยาชิโรเบิร์ดหรือควรเรียกว่าอาโทเบิร์ดดีล่ะ เป็นชื่อที่น่าคิดถึงแฮะ เจ้าต้นเหตุที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์แกมมากลายเป็นเกม Survival เอฟ พี เอส สุดเฮงซวย เซิร์ฟเวอร์ฟรีที่มี Survival หรือใบบานคุมอยู่ มีแต่พวกบ้าที่พยายามแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยการต่อยตีด้วยมือเปล่า แต่เซิร์ฟเวอร์ที่เจ้านี่อยู่กลับต่างกันไปโดยสิ้นเชิง เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ยกย่องอาวุธปืน และแจกให้ผู้เล่นใหม่ทุกคนที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แกมมาเซิร์ฟเวอร์ของฉันที่มีแต่นักฆ่า เลยมีผู้เล่นจากเซิร์ฟเวอร์อื่นแวะมาลองของกันเป็นว่าเล่น แน่นอนว่าฉันก็จัดการให้สมใจอยากทุกคนเลยล่ะ ยาชิโรเบิร์ดพูดกับฉัน ตอนนี้ฉันสังกัดกองทัพสี่ทุ่มอยู่ ส่วนนายก็อยู่วุบกังสินะ เราเป็นพันธมิตรกันนี่นา ไม่ว่าตอนนี้จะทำอะไรอยู่ มาร่วมมือกันหน่อยไหมล่ะ ในเกม Survival Gunman อาวุธปืนที่นอกจากปืนพกเริ่มต้นแล้ว ถือว่าเป็นของหายาก พวกเซิร์ฟเวอร์แกมมาเลยพยายามรวบรวมปืนต่างๆที่ลอยมาติดที่เกาะ จากนั้นก็ยิงแหลก พวกที่ชอบออกเดินทางไปยังเซิร์ฟเวอร์อื่นเพื่อหาดินปืน ส่วนใหญ่ก็คือพวกเซิร์ฟเวอร์แกมมานี่แหละ ในบรรดานั้นอาโทเบิร์ดคือคนที่โดดเด่นยิ่งกว่าใคร คนที่สามารถใช้ปืนคาบศิลายิงเป็น sniper ทะลุช่องว่างเล็กๆในป่าทึบได้ ก็มีแค่เจ้านี่เท่านั้นแหละ อ๋อ ใช่แล้ว ฉันกับเจ้านี่น่ะ มีวาสนาต่อกันเลยล่ะ ฉันเคยโดนเจ้านี่ยิงทะลุตาข้างหนึ่งมาแล้ว ส่วนฉันก็เคยเชือดคอเจ้านี่เหมือนกัน ฉันถามออกไป การสนับสนุนน่ะขอบคุณอยู่หรอกแต่นายจะไหวหรอดูท่าทางแล้วอาวุธหลักของนายคือธนูไม่ใช่หรอขอบอกไว้ก่อนเลยนะที่เซิร์ฟเวอร์แกมมาน่ะการใช้ธนูเป็นอาวุธฉุกเฉินตอนกระสุนหมดก็เป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะเป็นตอนที่เล่นซาบะกันหรือว่าตอนนี้ยาชิโรเบิร์ตยังใช้อวตารชายหนุ่มบอบบางเหมือนเดิมแต่ฉันรู้ดีว่าสไตล์การต่อสู้ของเจ้านี่ครอบคลุมทุกระยะการโจมตีทั้งระยะใกล้ระยะกลางและระยะไกลยาชิโรเบิร์ตได้พูดขึ้นผู้หญิงคนนั้นอ๋อท่านนักบุญสินะการที่พาคนระดับนั้นเดินทางมากันแค่สองคนแถมผู้ติดตามก็ไม่ใช่หน่วยอัศวินโล่ศักดิ์สิทธิ์อีกแสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆให้ฉันช่วยไหมล่ะก่อนนะถ้ามาเจอกันที่นี่ก็ถือว่าเป็นโชคชะตาแล้วนะเดี๋ยวส่งคำเชิญไปให้ฉันและยาชิโรเบิร์ตต่างฝ่ายต่างส่งคำเชิญและตอบรับกันแค่นี้ quest ดาบแห่งนักบุญก็ถูกแชร์ไปให้ยาชิโรเบิร์ตแล้วสินะฉันหันกลับไปพูดกับอิลิเทลล่าท่านนักบุญครับถึงจะเป็นคนนอกแต่คนนี้ก็เป็นเพื่อนเก่าของผมเองขออนุญาตเพิ่มเขามาเป็นผู้ติดตามด้วยได้ไหมครับค่ะไม่เป็นไรค่ะช่างใจกว้างดีเหลือเกินฉันเก็บเรือบิลบาร์ขับเข้าที่และหน่วยองครักษ์นักบุญหญิงเฉพาะกิจก็ได้สมาชิกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนจากนั้นพวกเราก็มุ่งหน้าไปยังสมรภูมิที่สีดำและสีทองกำลังปะทะกันอยู่ยาชิโรเบิร์ตพูดไอ้ที่เก็บเรือลำเบอร์เริ่มนั่นได้ก็น่าสนใจอยู่แต่ฉันสนใจเจ้านั่นที่อยู่บนเรือมากกว่าแฮะไว้มีโอกาสขอลองยิงหน่อยได้ไหมไม่แน่ว่าโอกาสนั้นอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดก็ได้นะงั้นก็เยี่ยมเลยไม่สิแต่ที่สำคัญกว่านั้นคุณ power suit ที่อยู่ตรงนั้นน่ะนายมีสินะ <laughs> ไซน่าเอาซาจิทาเลียสให้เขาดูหน่อยรับทราบทำการติดตั้งโอ้โหยอดเยี่ยมสุดยอดเลยก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันต้องมีแน่ๆแต่นี่มันน่าตื่นเต้นจริงๆฉันเข้าใจดีเลยนะไซน่าถ้าพูดอ้อมๆแล้วก็เจ้านี่มันน่าขยะแขยงสินะแต่เจ้านี่น่ะก็เป็นพวกคลั่งปืนเข้ากระดูกดำเลยล่ะท่าทางที่ยาชิโรเบิร์ตจ้องเขม็งไปที่ปืนยาวซาจิทาเลียสชนิดที่ว่าถ้าเป็นไปได้แทบจะเอาลิ้นไปเลียได้ทุกเมื่อทำเอาขนาดไซน่ายังถอยหลังไปหนึ่งก้าวสำหรับเจ้านี่แล้วการที่รู้ว่ามีปืนอยู่แต่ไม่สามารถหามาใช้ได้คงเป็นสถานการณ์ที่น่าหงุดหงิดพอสมควรยาชิโรเบิร์ตพูดต้องเกี่ยวกับยุคเทพแน่ๆเลยใช่ไหมขนาดฉันเขียนแป้นอย่างละเอียดไปให้ช่างตีเหล็กดูเจ้าพวกนั้นยังปัดตกด้วยคำพูดที่ว่าไม่สามารถสร้างได้ท่าเดียวเลยฉันก็คิดว่ามันคงมีระบบล็อกอะไรประมาณนั้นอยู่แน่ๆถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ช่างตีเหล็กมีอาชีพที่ถูกเรียกว่าช่างโบราณอยู่ใช่ไหมล่ะน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรตรงนั้นละมั้งนี่ไงอาวุธยุคเทพที่ฉันเคยขุดเจออยู่ดูยังไงก็รู้ใช่ไหมล่ะมันคือปืนลูกซองชัดๆแถมไม่ได้เจอแค่อันสองอันนะฉันเก็บรวบรวมมันมาเยอะมากเลยล่ะแสดงว่ามันสามารถซ่อมแซมได้ใช่ไหมล่ะพอเป็นเรื่องเซิร์ฟเวอร์มะเร็งกับปืนที่ไรนายพูดรัวเลยนะฮ่าฮ่าก็ฉันอุทิศวัยเยาว์ทั้งหมดให้กับมันจนกลายเป็นงานอดิเรกตลอดชีวิตไปแล้วนี่นาเซอร์ไวเวลก็ตัวหนึ่งแล้วเจ้านี่ก็อีกตัวหนึ่งแต่ก็ช่างเถอะได้เจอเพื่อนเก่าแบบนี้ก็ไม่รู้สึกแย่อะไรว่าแต่นายน่ะจะพาเธอไปที่ไหนหรอตรงนั้นไง เอาจริงดิแต่ก่อนอื่นขอถามอะไรหน่อยได้ไหมข้างหลังนั่นน่ะมีอัศวินคนหนึ่งกำลังวิ่งตามมาอยู่เอ๊ะเดี๋ยวสิไอ้ไซน่าอุ้มท่านนักบุญหญิงหนีแล้วความเร็วที่พุ่งมานั้นมันเพิ่มขึ้นไม่ใช่หรอหรือว่าเป็น buff ที่ฉันอุ้มท่านนักบุญด้วยท่าเจ้าหญิงกันนะบ้าเอ้ยธงมรณะนี่มันอะไรกันเจ้านั่นเป็น monster boss หรือไงฉันพูดออกไปท่านนักบุญท่านนักบุญครับช่วยแก้ต่างให้ผมด้วยนะครับน่าตื่นเต้นจังเลยนะคะเอ๊ะสันลาคูนี่นายไม่ได้ขออนุญาตจริงๆด้วยสินะสุดยอดไปเลยว่ะก็มันช่วยไม่ได้นี่นะแย่แล้วทำไมวิ่งเร็วขนาดนี้กันเนี่ยหยุดก่อนเดี๋ยวนะตอนนี้เบเดียน งั้นขอทำการประหารนะคะ ฉันที่โดนเหยียบหน้าจมดินอยู่เลยไม่รู้จะโดนเชือดยังไง เดี๋ยวก่อนนะโจเซฟฉันเขียนจดหมายไว้แล้วไม่ใช่หรอว่าทั้งหมดเป็นแผนการของฉันเองท่านนักบุญคะนี่มันคนละเรื่องกันนะคะอ้าวงั้นหรอถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้สินะเดี๋ยวก่อนสิ หล่อเล่นนะตอนอยู่ต่อหน้าท่านนักบุญทั้งทีฉันไม่ทำเรื่องบ้าๆอย่างการ พี เค หรอกแปลว่าถ้าไม่ได้อยู่ต่อหน้าท่านนักบุญก็คือการประหารสินะแบบนั้นก็แล้วแต่กรณีนะในที่สุดฉันก็ถูกปล่อยออกมาเป็นอิสระแล้วเลยลุกยืนขึ้นเหมือนว่ากองอัศวินโล่ศักดิ์สิทธิ์จะแยกย้ายกันตามหาท่านนักบุญทำให้ที่นี่มีโจเซฟคนเดียวแล้วอิเลเทลล่าก็พูดขึ้นฉันอยากลองไปคุยกับท่านผู้เป็นสีทองราชามังกรผู้ปกครองท้องนภามาตั้งแต่สมัยยุคเทพดูนะคะฉันถามโจเซฟออกไปเขาว่ามาแบบนี้ล่ะแล้วเธอจะเอายังไงล่ะคำตอบนั้นถูกส่งกลับมาในรูปแบบคำเชิญร่วมปาร์ตี้ตอนนี้ปาร์ตี้ของฉันมีทั้งตัวแทงตัวทำ damage และ support ระยะไกลถือว่าเป็นปาร์ตี้เฉพาะกิจที่ดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเลยแฮะโจเซฟพูดเอาจริงอยู่แล้วล่ะจะพิสูจน์ให้ดูเองว่าฉายา Defense Holder น่ะไม่ได้มีไว้เพื่อประดับเท่านั้น การต่อสู้อันดุเดือดระหว่างซิกวูมและนัวลินที่มีผู้เล่นจำนวนนับไม่ถ้วนเข้าร่วมจนกลายเป็นสมรภูมิตะลุมบอลถึงแม้ส่วนใหญ่จะเล็งซิกวูมเป็นหลักแต่เมื่อเห็นสภาพของซิกวูมที่มีพลังเหลือล้นแล้วคาร์โลซิสยูคิวก็เผลอสบถออกมาซิกวูมก็เป็นศัตรูในเกมคงไม่ใช่ว่าจะโค่นไม่ได้หรอกถึงอย่างนั้นแม้ผู้เล่นจะโจมตีมาเป็นเวลานานก็ไม่รู้สึกเลยว่าจะสร้างความเสียหายได้มากกว่าการทำให้มันชะงักเล็กน้อยไม่ใช่ว่าโจมตีไม่เข้าที่จริงการโจมตีของนัวลินก็พอเห็นผลอยู่แต่ว่ามันแค่ถึกเฉยๆงั้นหรอก็ใช่นะสิร่างนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านต้นกำเนิดในอดีตจงรู้ไว้ว่าแค่ประกายของพวกเจ้าเขี้ยวเล็บทื่อๆนั่นมิอาจโค่นข้าลงได้หรอกคาโรซิสยังคงคิดวิเคราะห์อันที่จริงการล้มซิกวูมการมีอยู่ของนัวลินนั้นสำคัญมากไม่ใช่แค่มีร่างกายที่ใหญ่โตทัดเทียมกันแต่ยังเป็นเพราะทุกครั้งที่นัวลินพ่นลมหายใจซิกวูมมักจะใช้ราชามังกรจรัสแสงทูพักอมาลูสวนกลับแทบทุกครั้งทำให้สามารถจำกัดการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้ทว่านัวลินก็ไม่ใช่มิตรโดยสมบูรณ์และเนื่องจากถูกเจ้าของปราสาทกระดูกและลูกน้องเกลียดชังทำให้ในบางครั้งนัวลินก็ถูกเล็งไปด้วยนัวลินพูดมันยังไงกันแน่อากิสึอากาเนะมีมดปลวกที่กล้าต่อต้านข้างั้นเหรอมันเป็นผลจากการกระทำของคุณนัวลินที่ผ่านมาไงคะคุณนัวลินน่ะเมื่อก่อนก็ทำเรื่องแย่ๆไว้เยอะนี่คะความแค้นไร้สาระชะมัดแค่เจ็บๆคันๆระดับนี้อย่าคิดว่าจะทำอะไรข้าได้ล่ะถึงในสนามรบจะมีข้อสงสัยเต็มไปหมดว่าเด็กสาวจากวูฟกัมที่ต่อสู้เคียงข้างกับนัวลินนั้นเป็นใครกันแต่อย่างน้อยการที่เธอตึงค่าเฮดของนัวลินไว้ที่ซีกบูมได้นั้นก็นับว่าช่วยได้มากแล้วคนที่มาทีหลังแล้วจะเข้าร่วมให้สลับตัวกับคนที่ทรัพยากรหมดซิกวูมมันสลับใช้ระหว่างการลบล้าง skill และลบล้างเวทมนต์ระวังตัวด้วยคาร์โลซิสยูคิวถอนหายใจเฮือกใหญ่พลางออกคำสั่งเดิมซ้ำๆครั้งแล้วครั้งเล่าเฮ้ยให้บัญชาการคนเดียวในสถานการณ์แบบนี้มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะงั้นเหรอถ้างั้นฉันขอเอาด้วยแล้วกันแม้จะช้าไปหน่อยพอดีมัวแต่รับมือกับอดีตสมาชิกอ๋อไม่สิพันธมิตรแคนน่ะเสียงนั้นดังขึ้นพร้อมกับดาบสี่เล่มที่ไล่ลำกลางอากาศผู้ใดกันฉันคือไซเกอร์ฮันเลตหัวหน้าของแคนดาบดำฉันมาที่นี่เพื่อที่จะโค่นนายดีเลยถ้างั้นก็เข้ามา เราดาบเรื่องชื่อและดาบมารไล่ระบำกลางอากาศพวกมันเคลื่อนไหวราวกับกำลังมีมือที่มองไม่เห็นกวัดแกว่งฟาดฟันซีกูมอยู่เสียงหัวร้องของผู้เล่นจำนวนมากภายใต้เพลงดาบรับใช้ขั้นสูงสุดที่ปรากฏตัวขึ้นทำให้แม้แต่ซิกวูมก็ยังหยุดชะงักไปชั่วขณะอ่า ช่างเป็นพายุดาบอันบ้าคลั่งโอ้ช่างยอดเยี่ยมกับอะไรเช่นนี้ได้รับคำชมถือว่าเป็นเกียรติเอาล่ะนะบุกเข้าไปอย่าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มล้อมรอบมันไว้แล้วก็นำโจมตีจากทุกทิศทางเสียงขานรับของเหล่าผู้เล่นกึกก้องไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืนการที่สมาชิกหลักของดาบดำเข้าร่วมด้วยทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่กลับมาคึกคืนกันอีกครั้งนี่ไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถในการบัญชาการแต่เป็นเรื่องของภาพลักษณ์อันทรงพลังของเธอที่ปรากฏต่อสายตาของผู้เล่นในที่แห่งนั้นคาร์โลซิสถอนหายใจเป็นอะไรไปคาร์โลซิสยังเร็วไปที่จะถอนหายใจนะคาร์โลซิสยูคิวมองไซเกอร์ฮันเลตด้วยหางตาหรือจะพูดให้ถูกก็คือมองดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ไซเกอร์ฮันเลตใช้เป็นดาบควบคุมอยู่ก่อนที่เขาจะยิ้มมุมปากขึ้นแหมรุ่นพี่นี่สุดยอดไปเลยนะครับดาบลี้ลับอย่างผมไม่ได้แค่ตัวประกอบให้ดาบเทวะสินะครับนายทำงานให้บริษัทไอทีไม่ใช่หรอมารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรกันล่ะอย่างที่ฉันเคยบอกไปมันไม่ใช่เวอร์ชันด้อยกว่าอะไรทั้งนั้นความหลากหลายด้านเวทมนต์น่ะมันต่างกันออกไปฮ่าฮ่าฮ่า ดีมากเลือดในกายของข้ากำลังเดือดพล่านจิตวิญญาณของข้ากำลังถึงขีดสุดพวกเจ้าจะดึงพลังของข้าออกมาได้หรือไม่ จงตายอยู่ที่นี่แหละมวลขนาดมหึมาสองก้อนปะทะกันด้วยลักษณะนิสัยของซีกวูมที่ชอบสนใจเหล่าผู้เล่นทำให้มันโดนการโจมตีของนัวลินเข้าไปเต็มๆหลายครั้งถึงอย่างนั้นแกนกลางขนาดใหญ่ของมันก็ไม่สั่นคลอนมันจับหัวของนัวลินและเหวี่ยงออกไปอย่างน่ารำคาญแน่นอนว่าผู้เล่นในที่แห่งนั้นมีจำนวนหนาแน่นทำให้โอกาสที่จะโดนลูกหลงจากการต่อสู้ของยักษ์ใหญ่สองคนก็ยิ่งสูงขึ้นเหล่าผู้เล่นที่อยู่ในจุดที่นัวลินกำลังตกลงมาต่างวิ่งหนีกันกระเจิงแต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครโดนทับแต่แรงกระแทกที่นัวลินตกลงมาฟาดกับพื้นนั้นก็ทำให้แนวรบปั่นป่วนได้ไม่น้อยสุดยอดไปเลยแฮะการต่อสู้แบบ เอ็ม วี เอ็ม ของพวกระดับบอสเนี่ยแถมผู้เล่นทุกคนก็ช่วยกันรุมโจมตีขนาดนี้แล้วยังไม่รู้สึกว่าจะล้มมันได้เลยเนี่ยสิขนาดคุทานิยังมีอาการชะงักให้เห็นบ้างถ้ามันอึดขนาดนี้ก็น่าจะมีกิมมิกอะไรซ่อนอยู่ก็ไม่แปลกหรอกไซเกอร์ฮันเลตเหลือบไปมองปราสาทกระดูกพร้อมกับคาดเดาว่าซิกบูมอาจจะมีกลไกอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในระบบเรียกได้ว่ายิ่งเวลาผ่านไปการปราบซิกบูมก็จะยากขึ้นเรื่อยๆเพราะเงื่อนไขการเคลียร์อีกอย่างหนึ่งคือการกำจัดนัวลินถึงจะมีผู้เล่นบางส่วนที่ใช้เวทมนต์ฟื้นฟูนัวลินเป็นระยะแต่นั่นมันก็เหมือนกับน้ำผึ้งหยดเดียวหากล้มซิกวูมไม่ได้ก็ย่อมมีผู้เล่นที่พยายามจะเคลียร์เงื่อนไขรองปรากฏตัวขึ้นมาแน่พูดตามตรงเลยทั้งไซเกอร์ไฮเลตและคาร์โลซิสยูคิวก็ไม่ได้ยึดติดกับการที่นัวลินจะต้องมีชีวิตรอดมากขนาดนั้นหากการคาดเดาของไลบรารีถูกต้องไม่ว่าจะเคลียร์กันด้วยเงื่อนไขไหนผลลัพธ์ก็คงต่างกันไม่มากนักหรอกทว่าหลังจากการต่อสู้อันยาวนานทั้งสองคนก็บังเอิญรู้สึกแบบเดียวกันการโดนท้าทายว่าเป็นวีรชนซ้ำๆขนาดนี้เนี่ยถ้าล้มไม่ได้ก็คงเจ็บใจน่าดูเลยนะเผลอๆนี่อาจเป็นการปราบ unique monster ครั้งแรกของพวกเราด้วยซ้ำเพราะพวกเธอกับไลบรารีดันแย่งโควต้ารอบที่สองไปแล้วนะสิถ้าเช่นนั้นแล้วจะมาออมมือให้ไม่ได้ไซเกอร์ฮาเลตปรับเปลี่ยนเพลงดาบรับใช้ให้เน้นการโจมตีมากขึ้นส่วนคาร์โลซิสยูคิวก็บรรจุเวทมนต์ใหม่ลงในดาบรีทูธคาร์โลซิสตะโกนซิกวูมมันจะมีกลไกอะไรบางอย่างอยู่ถ้าใครสังเกตเห็นแล้วก็ลองทำได้เลยไม่ต้องเกรงใจ ถ้ามั่นใจว่าจะไม่โดน บี ไอ จี จะยอมเกิดใหม่ก็ได้ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนล่ะให้สลับตัวกับแนวหลังแล้วไปเติมเสบียงที่เรือสำรวจได้เลยพวกเขาเป็นเพียงผู้เล่นคนหนึ่งและในขณะเดียวกันก็เป็นผู้นำของกิลด์ใหญ่ดาบที่กวัดแกว่งนั้นไม่ได้มีเพื่อทำร้ายศัตรูเพียงอย่างเดียว ว่าแต่ที่ฉันตามมาด้วยอารมณ์พาไปเนี่ย นายพอจะมีแผนชนะซีกวูมบ้างหรือเปล่า ก็พอมีนะ จะว่าสายข่าวส่วนตัวก็ได้ พอดีได้ยินเรื่องมาจากท่านผู้รู้คนหนึ่งมาน่ะ ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อไวแอดออกไป ถึงแม้ว่าข้อมูลนี้ต่อให้ไม่มีก็พอถูไถไปได้ก็เถอะ ซีกวูมน่ะเป็นมังกรเทียมที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีแกนกลางเป็นศูนย์กลาง และมันก็ใช้พลังเวทที่สังหารพลังเวทอะไรทำนองนั้นสร้างร่างกายขึ้นมาทั้งตัว พูดง่ายๆคือมันเป็นศัตรูที่ไม่สามารถโค่นได้น่ะนะ ผู้รู้คนนั้นบอกว่าการที่จะหยุดการทำงานของซีกวูมมี สอง วิธี หนึ่ง คือทำให้มันใช้พลังเวทจนหมด สอง คือการเจาะเกล็ดของซีกวูมในสภาพสละชีพ สละชีพ หมายถึงร่างสุดท้ายอะไรงี้เหรอ ก็คงงั้นละมั้ง และวิธีที่จะทำให้ซีกวูมเอาจริงน่ะคำตอบนั้นก็มีมาอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ใช่แล้ว ตั้งแต่วินาทีที่ซีกวูมปรากฏตัว มันได้แผ่ขยายเขตแรงโน้มถ่วงออกมา มันคือการสวมบทบาท roleplay ทำการกระทำเยี่ยงวีรชน เพื่อปลุกเร้าอารมณ์ของมัน นั่นแหละคือวิธีพิชิต Unique Scenario Extra ครั้งนี้ เหมือนจะง่ายแต่ก็ยาก แต่ก็ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ หน่วยอัศวินโล่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพวก roleplay เข้ากระดูกและในระหว่าง Extra Scenario ครั้งนี้ การที่พวกเขาที่ไม่ยอมขยับตัวเพื่อปกป้องนักบุญหญิงเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย อย่างน้อยการที่โจเซฟผู้เป็น Defense Holder เข้าร่วมการต่อสู้ ก็คงไม่ทำให้ บี ไอ จี ถูกตัดสินในแง่ลบหรอก โจเซฟไม่ได้พูดอะไรตราบใดที่เธอยังสวมบทบาทอยู่ก็คงไม่แยกจากท่านนักบุญอยู่แล้ว และท่านนักบุญยังคงประดับรอยยิ้มสงบเสงี่ยมอยู่ท่ามกลางสมรภูมิครั้งนี้ เธอได้ยื่นแขนอันเรียวเล็กออกไปแล้วชี้ไปทางซีกวูมก่อนที่จะพูดขึ้น ฉันมาที่นี่เพราะมีเรื่องอยากจะถามราชามังกร แต่ตอนนี้ฉันมีเรื่องอยากจะถามมังกรดำตนนั้นเสียแล้ว ในระหว่างนั้นช่วยปกป้องฉันจากซีกวูมได้ไหมคะ หากเป็นบัญชา ถ้างั้นตกลงตามนี้นะคะ คุณสลาคุ คุณยาชิโรเบิร์ต คุณเซน่าด้วย ไม่ขัดข้องนะคะ เดิมทีฉันก็ตั้งใจจะไปอัดเจ้านั่นอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องทำอ่ะไม่เปลี่ยนหรอก ถึงจะตามมาด้วยเพราะอารมณ์พาไป แต่เป้าหมายของกิลเราก็คือซีกวูมเหมือนกัน <coughs> รับทราบครับท่านนักบุญ ยืนยันเนื้อหาภารกิจไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถึงจะเป็นแค่ปาร์ตี้เฉพาะกิจตราบใดที่ยังมองไปยังทิศทางเดียวกัน ก็สามารถจัดการได้หมดนั่นแหละ ก่อนที่ฉันจะกระโจนเข้าไปในสนามรบอีกครั้ง ท่านนักบุญอิลิเทลล่าได้พูดสิ่งหนึ่งกับฉัน คือว่าฉันยังไม่ได้ตอบแทนที่คุณช่วยทำตามคำขอของฉันเมื่อคราวก่อนเลยค่ะ ก็เลยอยากจะช่วยเหลือคุณที่กำลังจะกระโจนเข้าสู่สมรภูมิละค่ะ หมายความว่ายังไงเหรอครับ แผนนั้นเป็นสิ่งที่จักรพรรดิรัตติกาลสลักไว้ด้วยความรู้สึกอันแรงกล้าคำอธิษฐานของคนอย่างฉันไม่อาจเอาชนะได้ค่ะ ถึงอย่างนั้นก็ยังจะพอสะกดเงามายาของคมเขี้ยวอันเกรี้ยวกราดนั้นไว้ได้สักครู่ค่ะ นิ้วของท่านนักบุญสัมผัสไปที่รอยแผลสลักที่พาดอยู่บนลำตัวของฉัน ไม่รู้ว่าท่านนักบุญจะรู้ตัวหรือเปล่า แต่เธอในตอนนี้กำลังจ้องมองรอยแผลสลักโดยใบหน้าที่จริงจังอยู่ แล้วเธอก็พูดขึ้น ราชันหมาป่าแห่งรัตติกาลผู้ไม่ยอมให้ใครซ่อนเร้นหลักฐานแห่งตน ได้โปรดเพียงชั่วครู่นี้เท่านั้น ได้โปรดมอบการอภัยโทษให้นักรบผู้นี้สวมใส่ชุดเกราะได้ด้วยเถิดค่ะ ในตอนนั้นแม้แต่ฉันเองที่อยู่ใกล้ก็ยังไม่รู้ว่านักบุญหญิงพูดอะไรออกมา แต่ฉันก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แสงสว่างบางอย่างคืบคลานจากปลายนิ้วที่สัมผัสตัวฉันเข้าสู่ร่างกายของฉัน พอลำแสงนั้นหายไปลวดลายรอยสลักรอยแผลของไลคาออนที่อยู่บนลำตัวของฉัน ได้กลายเป็นรอยประหลาดที่เหมือนกับโซ่ที่พันไปด้วยดอกไม้ แล้วเธอก็พูดต่อ เพียงชั่วครู่นี้เท่านั้น แค่ช่วงเวลาสั้นๆ จนกว่าจะจบภัยพิบัติมังกรครั้งนี้ ฉันได้ผลึกรอยแผลนี้ไว้ให้แล้วค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็จำเป็นต้องผลึกพรที่ได้รับจากรอยแผลนี้ด้วย ไม่เลยไม่เลย นี่มันยอดเยี่ยมมากเลย ขอบคุณครับ ถึงรูปลักษณ์จะออกดูฟุ้งฟิ้งไปหน่อย แต่ไม่ว่าตอนนี้ผิวหนังของฉันจะเป็นยังไง มันก็ไม่ทำให้ฉันรำคาญใจอีกต่อไปแล้ว อะไรกันความรู้สึกนี้แค่ได้สวมชุดเกราะโดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะแตกเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับเคลียร์เกมได้เลย ไม่รู้ทำไมอารมณ์มันพุ่งปี๊ดขึ้นมา แบบนี้ก็คงใช้ชุดตัวเก่งนั่นได้แล้วสินะ เจ้านั่นที่ฉันเผชิญหน้านับครั้งไม่ถ้วน แล้วก็ได้พ่ายแพ้นับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็คว้าชัยชนะมาได้เหมือนกัน การที่ฉันสามารถส่งมอบวัตถุดิบของแมงป่องคริสตัลจำนวนมหาศาลให้กับสมาคมการค้าตาชั่งทองคำได้นั้น มันไม่ได้เป็นพลังของฉันเพียงคนเดียว แมงป่องคือเพื่อนซี้ แต่ในบรรดาเพื่อนซี้ทั้งหมดนั้นมันมีตัวที่ฉันสนิทอยู่เป็นพิเศษ ถ้าซีกวูมคือทองคำหนึ่งเดียวในฐานะ unique monster เจ้านี่ก็เป็นทองคำที่หาได้ยากที่ส่องประกายเมื่ออาบแสงจันทร์ ยุทธภัณฑ์นี้ใช้วัตถุดิบของเจ้านั่นที่หลับไหลอยู่ในอิเวนเทเลียมาตลอด เพื่อรอวันที่ฉันจะได้สวมใส่มัน และนี่คือชุดเกราะผลึกทอง Excite Cord ที่สร้างมาจากวัตถุดิบของโกดี้สกอร์เปียนยังไงล่ะ บีลักบอกว่าไม่รู้ทำไม ช่างอัญมณีของแคสซิเลียถึงตอบรับได้อย่างน่าประหลาด แต่มันคือเสื้อผ้าซึ่งถักทอขึ้นมาด้วยวิชาลับในการเล่นแร่แปรธาตุเข้ากับเส้นใยที่เป็นพื้นฐาน แล้วอัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบที่ผ่านการคิดคำนวณมาอย่างสารพัดแต่ก็ช่วยไม่ได้แหละนะ ตอนที่ฉันบอกบีลักไปว่า ไม่ต้องสนความแข็งแกร่งก็ได้ ขอแค่เคลื่อนไหวได้ง่ายก็พอ จู่ๆเจ้านั่นก็หัวร้อนและสร้างเจ้านี่ออกมา แต่มันก็มีเกราะป้องกันตามจุดสำคัญอยู่เหมือนกัน และเพราะเป็นวัตถุดิบที่ราคารวมๆน่าจะเกิน สองร้อย ล้านมานี ที่ผ่านมาฉันเลยทำใจใช้มันแบบทิ้งๆกว้างๆไม่ได้ เลยเก็บไว้ในส่วนลึกของวินเทเลียมาตลอด แต่ในเมื่อไม่ต้องกลัวรอยแผลสลักนี้แล้ว มันก็ต้องเอามาใช้งานกันหน่อย ฉันเปลี่ยนหน้ากากวิหกจ้องเขม็งเป็นหน้ากากเหล็กที่มีดวงตาแปดดวงส่องประกายแวววับเอาล่ะได้เวลาบุกเข้าไปด้วยท่าทางที่สง่าผ่าเผยแล้ว จงไปนอนกลิ้งอยู่แถวๆนั้นซะเถอะ มือของซีกบูมขวาเข้าที่ลำคอของนัวลิน แล้วยกขึ้นด้วยแรงบีบที่สามารถขยี้มนุษย์ให้แหลกคามือได้อย่างง่ายดายนัวลินสัมผัสได้ถึงพลังงานที่อยู่ในส่วนลึกของลำคอของสีทองนั้น มันจึงพยายามดิ้นรนหนี จงร่ำไห้ต่อเพลิงผลาญของข้าซะเถิด ลมหายใจทำลายล้างแผดเผา Blade of Bane แสงสว่างวาบไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้องของร่างมหึมาของนัวลิน ที่โดนลมหายใจสีชาติราวกับทองคำที่ร้อนระอุพุ่งเข้าใส่หน้าอกเต็มๆ ตัวมันปลิวออกไปอย่างง่ายดายอากิเซอะอากาเนะกระโจนสุดฝีเท้าไปหานัวลิน ที่นอนแน่นิ่งครวญครางอยู่ไกลลิบและเมื่อเห็นเอฟเฟกต์ความเสียหายปริมาณมหาศาลทะลักออกมาจากหน้าอกของนัวลินนั้นอากิเซอะอากาเนะก็ถึงกับพูดไม่ออก เป็นอะไรหรือเปล่าคะไม่มีคำตอบใดๆกลับคืนมา มีเพียงแค่เสียงครวญครางเล็กน้อยออกมา หากบาดแผลนั้นรุนแรงถึงชีวิต ระบบของเกมคงทำให้ร่างนั้นแหลกสลายไปแล้ว ดังนั้น เอช พี ของนัวลินยังไม่หมด ถึงอย่างนั้นก็เห็นได้ชัดว่านัวลินบาดเจ็บสาหัส และภาพของนัวลินในสภาพนั้นก็ทำให้เราผู้เล่นเริ่มพูดขึ้นมา นี่เป็นโอกาสทองแล้วไม่ใช่หรอ ถ้าเจ้านั้นเป็นหนึ่งในเงื่อนไขการเคลียร์แล้วก็ ตอนนี้สามารถล้มมันได้แน่ฆ่านัวลินซะสัญญาณเตือนภัยขึ้นมาในหัวของอาคิเซะอากาเนะ เธอรู้ดีว่านัวลินถูกผู้เล่นจำนวนมากเกลียดชัง และในตอนนี้นัวลินก็กำลังเผยช่องว่างที่ใหญ่ที่สุดออกมาอยู่ เธอพยายามจะพูด เดี๋ยวค่ะ คือว่า แต่เธอก็พูดไม่ออก ถ้าเป็นเพนซิลกอนแล้วก็คงจะใช้คารมล่อลวงผู้เล่นส่วนมากได้ ถ้าเป็นสลาคุก็คงใช้ความบ้าบิ่นในตอนนั้นตะโกนท้าต่อยตีกับผู้เล่นจำนวนมาก แต่อากิเซะอากาเนะไม่ได้มีถ้อยคำมันทรงพลังที่จะฝ่าฟันสถานการณ์นี้ไปได้ และในตอนนั้นเองเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นโทษทีนะผู้เล่นทุกคนพอดีมันเป็นฉากอีเวนต์น่ะเมื่ออยู่ต่อหน้าท่านนักบุญจงลดอาวุธลงสีทองและสีขาวบริสุทธิ์ก้าวเดินออกมาขวางระหว่างผู้เล่นกับนัวลินราวกับว่ากำลังปกป้องร่างทมิฬนั้นชายคนนั้นพูดขึ้นก็เข้าใจความรู้สึกของพวกนายที่อยากจะโค่นล้มนัวลินได้อยู่หรอกแต่ว่านะทางนี้ก็มีเหตุผลให้เจ้านี่รอดเหมือนกันคิดซะว่าหลังจากนี้เป็นการต่อสู้แบบ พี วี พี แล้วกันถ้าใครไม่ยอมแล้วก็เข้ามาได้เลยชุดธรรมดาที่ดูตรงข้ามกับเสื้อคลุมที่ดูอลังการอย่างสิ้นเชิงแถมเขาคนนั้นยังถือแท่งประหลาดบางอย่างอยู่แต่เหนือสิ่งอื่นใดหน้ากากที่เจ้านั่นใส่อยู่ก็เหมือนกับหน้ากากกันแก๊สอย่างไม่มีผิดอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนั้นได้พูดขึ้นการปัดเป่าอุปสรรคทั้งมวลที่ขวางทางท่านนักบุญหญิงคือหน้าที่ของพวกเราหน่วยอัศวินโล่ศักดิ์สิทธิ์จงรู้ไว้ว่าณที่แห่งนี้ห้ามมีผู้ใดแตะต้องนัวลินเป็นอันขาดและอีกหนึ่งคนที่ยืนหยัดปกป้องนัวลินอยู่เธอคือโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดของเหล่าผู้เล่นผู้พิทักษ์ของนักบุญหญิงเพียงหนึ่งเดียวแห่งศาสนาไตรเทพและเป็นหนึ่งในผู้ถือครองสถิติเป็นเพียงไม่กี่คนในเกมนี้ที่สามารถสวมบทบาทได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่มีการเขินอายหรือประนีประนอมโจเซฟที่ผู้คนต่างขนานนามว่าเป็นสายจริงจังยืนตระหง่านอยู่เคียงข้างสลาคูในหน้ากากเหล็กขวางหน้าของเหล่าผู้เล่นเอาไว้ คุณสลาคูเฮ้ยเฮ้ยไม่มีเวลามานั่งท้อหรอกนะอากิสึอากาเนะของจริงน่ะมันต่อจากนี้ต่างหากต้องใช้งานทั้งเธอทั้งไอ้ตัวดำนั่นให้คุ้มเลยแต่ว่า ขอเวลาสักครู่ได้ไหมคะเมื่ออากิสึอากาเนะที่ทรุดตัวอยู่ข้างนัวลินได้เงยหน้าขึ้นเธอได้พบเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่มีรอยยิ้มอันอ่อนโยนหญิงสาวคนนั้นได้พูดขึ้นขออภัยนะคะฉันมีเรื่องอยากจะถามท่านผู้นั้นสักหน่อยเอ๊ะคุณนัวลินเหรอคะเชิญค่ะรอยยิ้มของเด็กสาวที่มีบรรยากาศน่าประหลาดทำให้รู้สึกไม่อยากขัดขืนหรือแม้กระทั่งรู้สึกว่าห้ามขัดขืนเด็ดขาดอาคิสึอากาเนะจึงยอมหลีกทางให้เธอคนนั้นนักบุญหญิงอิลิเทลล่าที่ราวกับสะกดผู้เล่นโดยรอบให้หยุดนิ่งไปด้วยความเงียบสงัดอย่างน่าประหลาดแผ่ปกคลุมไปทั่วสมรภูมิอิลิเทลล่าได้พูดกับนัวลินผู้หลงไหลในตัวซิกบูมผู้พิชิตนภาและพยายามไขว่คว้ามันฉันขอถามอย่างหนึ่งได้ไหมคะไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้เพียงแค่ปล่อยไปตามหัวใจแค่นั้นก็พอค่ะดวงตาของมังกรจ้องเขม็งไปที่นักบุญหญิงอิลิเทลล่าแต่เธอกลับไม่หวั่นไหวเธอยังคงสงบนิ่งและได้เอ่ยคำถามหนึ่งออกไปผู้ที่ได้ยินคำถามนั้นมีเพียงอาคิสึอากาเนะที่อยู่ข้างๆเท่านั้นมันเป็นคำถามที่เพียงพอที่จะทำให้นัวลินโกรธและใช้กรงเล็บฉีกร่างของเธอเป็นชิ้นๆได้ทุกเมื่อแต่นัวลินกลับตอบรับคำถามนั้นด้วยความเงียบและเด็กสาวที่อยู่ตรงนั้นที่ถูกขนานนามว่านักบุญหญิงแห่งความเมตตาก็เพียงแค่ยิ้มแย้มอย่างนั้นเหรอคะพอได้ยินแบบนั้นแล้วฉันก็ตัดสินใจได้แล้วค่ะมือของอิลิเทลล่าแตะไปบนร่างกายของนัวลินและแววตาของเธอก็ฉายแววตาที่เด็ดเดี่ยวราวกับว่าบรรยากาศบอบบางเมื่อครู่ได้มลายหายสิ้นไปก่อนที่อิลิเทลล่าจะเอ่ยปากขึ้นได้โปรดได้โปรดลุกขึ้นมาอีกครั้งเถิดมอบพลังให้แก่ร่างกายที่บาดเจ็บล้มลงนั้นอีกครั้งหนึ่งดัดแปลงความจริงตามใจปรารถนามือของอิลิเทลล่าส่องแสงสว่างแสงสว่างนั้นเป็นเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่งอกเงยและเติบโตโอบล้อมร่างของนัวลินเอาไว้และเมื่อแสงสว่างจางลงตรงนั้นก็เหลือเพียงอิลิเทลล่าที่ถอนหายใจเหมือนกับว่าเธอเพิ่งทำงานชิ้นใหญ่เสร็จและนัวลินก็ลุกขึ้นในสภาพสมบูรณ์แบบราวกับว่าความเสียหายก่อนหน้านั้นไม่เคยเกิดขึ้นเจตจำนงของคุณฉันรับรู้มันเรียบร้อยแล้วค่ะขอให้โชคดีในการต่อสู้นะคะเดิมทีข้าก็ตั้งใจจะทำเช่นนั้นอยู่แล้วข้าจะพิสูจน์ให้เห็นว่านัวลินผู้นี้ต่างหากคือราชามังกรที่แท้จริง คุณนัวลินหายดีแล้วหรอคะ มูยืนบื้ออะไรอยู่อาคิเซอากาเนะหากเจ้าจะร่วมมือกับข้าเพื่อโค่นซีกวูมแล้วก็อย่าทำท่าทางน่าสมเพชแบบนั้นสิ ค่ะ ในตอนนั้นเองเสียงตื่นตระหนกและฮือฮาของผู้เล่นจำนวนมากได้ดังออกไป และทันใดนั้นมวลมหาศาลก็ล่นลงมาในจุดที่นัวลินอยู่ โอ้ เจ้า ไม่สิ ในเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ในยุคนี้ข้าก็จะไม่ถามไถ่อะไรให้มากความ แต่ว่าเจ้าที่จะขวางหน้าข้างั้นหรือ ราชามังกรทองคำผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เผาผลาญโลกล่าเพียงพอรักในตัวมนุษย์ ต่อให้เป็นคนเช่นฉัน ก็ยังสามารถยืนหยัดในฐานะมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งได้ค่ะ งั้นหรือค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ดีจริงๆ กาลเวลาอันยาวนานของข้ากำลังจะได้รับการเติมเต็มแล้วสินะ ถ้างั้นดวงตาของซีกวูมก็จ้องเขม็งไปที่มนุษย์คนหนึ่ง และมังกรดำที่อยู่เคียงข้างเธอ จงรู้ไว้ว่าหากมายืนขวางหน้า Blade of Blade ของข้าทุกสิ่งทุกอย่างจะมอดไหม้เหลือแต่ซาก หนึ่งในหายนะที่ทะลวงอกของนัวลินในตอนนั้น มันได้ถูกปลดปล่อยมาอีกครั้งหนึ่ง เหล่าผู้เล่นที่อยู่รอบๆ ต่างพากันวิ่งหนีเพราะกลัวโดนลูกหลง แต่เอลิเทลล่ากลับยิ้มออกมา นั่นไม่ใช่รอยยิ้มที่ดูห่างเหินเหมือนปกติ แต่เป็นรอยยิ้มที่ซุกซนราวกับว่าเป็นเด็กสาวปกติทั่วไป อีลิเทลล่ากรีดร้องออกมาราวกับกำลังขับขานบทเพลงกรีดฉันอาจจะตายก็ได้นะคะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ท่านนักบุญตราบใดที่ข้าคนนี้ยังอยู่ ต่อให้เป็นหายนะแบบใด ก็ไม่อาจแตะต้องท่านได้ค่ะ อัศวินประกายแสงได้ก้าวหนึ่งก้าวออกมาเพื่อขวางทางลมหายใจมรณะ ที่หมายจะเอาชีวิตของอิลิเทลล่า ท่วงท่าของเธอนั้นราวกับรูปปั้นที่มีชีวิต ซีกวูมข้าจะแสดงให้เห็นเอง ถึงเหตุผลที่ข้าคือ Defense Holder อาชีพสายสูงสุดของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ประกายแสงโจเซตผู้เล่นที่ครอบครองพลังป้องกันสูงสุดใน Shangri-La Frontier แห่งนี้ ได้ยิ้มท้าทายลมหายใจมรณะ ก่อนที่เธอจะยื่นมือขวาออกไปแล้วร่าย skill โลหิตของข้ากำลังเดือดพล่าน